ว้ายอีทิ้ง
มีอะไรน่ากินกว่าข้าวอีกนะ
เอาวะ ตายเป็นตาย
เด็กนั่นน่ะไม่ได้รักแกจริงหรอก
เอาเฮ้ย ทำไมมึงพูดอย่างนี้วะกูบอกให้พอไง
ฮัลโหล อีถิง นี่แกจะมาไหมเนี่ยฉันน่ะรออยู่ร้านแล้วนะอีวาก็กำลังจะมาด้วย
แก ฉันก็อยากไปนะ ไม่ได้เจอแกกับวานานแล้วด้วย แต่นางมีงานด่วนอีก ฝากบอกวานว่าคิดถึงนะ
โอ้ยงั้นทำไมแกไม่บอกมันเองล่ะคะ นุ่นอีวามาแล้วนุ่น อีวามีคนฝากบอกให้ถึงแกอะ
ใครอะทิ้งเหรอ
อีก๊อฟ จะเรียกมันมาทำไมเนี่ยอย่านะฉันโกรธจริงด้วย
<laughs> แหม ฉันแค่หยอกแค่เนี้ยทำเป็นเขินนะคะ ว้ายอีทิ้ง
ไม่ต้องมาเสียงสองใส่ฉันเลยนะ
ไอ้ก๊อฟกี้ นี่พลอยแฟนกู
สวัสดีค่ะพี่กอบกี้พลอยนะคะ
พลอยน่ะอีก๊อฟแล้วเสียงใครอ่ะอีก๊อฟกี้อย่างเงียบวางพาใครมาด้วย
พอดีว่าอีวามันพาเด็กใหม่มันมาค่ะ เอาไว้เดี๋ยวฉันจะเมาให้ฟังแล้วกันนะแค่นี้ก่อนนะแก สวัสดีค่ะ ก๊อปกี้นะคะ เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนของอีวาค่ะโอ๊ย ธันวาค่ะ เชิญทานน้ำก่อนนะคะ
เออ แล้วถิงไม่มาด้วยเหรอ
อ๋อพอดีว่านางอ่ะติดธุระ หุย เดี๋ยวนี้ไม่เจอกันแป๊บเดียวดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยแว่นก็ไม่ใส่แล้วด้วยอ่ะ เออพอดีว่าพี่อ่ะสั่งอาหารไว้แล้วนะถ้าแกกับพลอยอยากกินอะไรก็สั่งได้เลยนะคะ
ตัวเอง ตัวเองอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวเขาสั่งให้
โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ตัวเองเดี๋ยวเขาไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
อืมตัวเองอ่ะอย่าไปนานนะ
ทำไมมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ เขาอดคิดถึงตัวเองไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยเขาไปแป๊บเดียวเองตัวเองอยู่คุยกับเพื่อนไปก่อนนะ
อีวา แกไปเจอกันที่ไหน ยังไงเมื่อไหร่เล่ามาสิคะ
ใจเย็นดิเพื่อนเอาทีละเรื่องดีกว่าไหม
ไม่ได้ค่ะเร็วๆเลยฉันอยากรู้ว่านายเหยแบบแกไปหาแฟนน่ารักแบบนี้มาจากไหนอะ
เฮ้ย กูไม่ได้หาเว้ย พลอยเขามาจีบกูเอง
นี่ดูปากฉันนะคะอีตอแหลค่ะ หน้าจิ้งเหลนนี่กันนี่นะ ผู้หญิงจะเข้ามาจีบ นี่ถึงเพื่อนจะสวยแต่ก็ไม่ได้โง่นะคะ
จริงๆนะเว้ย หลังจากที่กูนกเรื่องผู้หญิงมาตลอดเนี่ยเมื่อประมาณ2 อาทิตย์ก่อนกูเบื่อ กูก็เลยเลื่อนแอปหาคู่เล่นๆแล้วอยู่ดีๆอ่ะ พลอยเขาก็ทักมาหากูก่อนเว้ย ตอนแรกกูไม่อยากจะเชื่อเลยแต่พอกูได้คุยกับเขาอ่ะ มึง กูก็รู้เลยว่า คนเนี้ยแม่งใช่เลยอ่ะ
อีวา มึงเพ้อเจ้ออะไรของมึงเนี่ย เล่าต่อสิคะฉันอยากรู้แล้ว
ใช่พี่วาหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ตัวจริงพี่ดูดีกว่าในรูปอีกนะคะเนี่ย
ขอบคุณครับ มีอะไรติดหน้าผมหรือเปล่าครับ
พี่วาไม่ต้องกลัวนะคะพลอยฉีดยาแล้วไม่กัดหรอกค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันดีคะ
แล้ว พออยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อืม งั้น ไปโรงแรมดีไหมคะ ฉันล้อเล่นนะคะ เอ๊ะ หรือว่าพี่วาคิดจริงคะเนี่ย
เปล่าครับ ผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนะครับ จริงๆ
พี่วาเนี่ยน่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ยฉันชักจะเริ่มชอบขึ้นมาแล้วสิ งั้นเราเริ่มจากการไปดูหนังก่อนดีไหมคะ
ครับ เออ ผมว่า เราออกไปหาอะไรกินข้างนอกดีกว่านะครับ
จะไปทำไมล่ะคะ ในเมื่อในห้องเนี่ย มีอะไรน่ากินกว่าข้าวอีกนะ
เออ อะไรล่ะครับ
ก็ฉันไง ลองกินดูสิ แล้วจะติดใจ
เอาวะ ตายเป็นตาย
อะไรวะมันกระจอกไม่ทันกินน้ำเลย
เมื่อกี้พลอยว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรค่ะ ตอนเนี้ยฉันก็เป็นของพี่แล้ว พี่ต้องรักและดูแลฉันให้ดีนะคะ
ได้สิจ๊ะคนอย่างพี่เนี่ยรักใครรักจริงไม่เคยทิ้งขว้าง พลอยเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ มีอะไรบอกพี่ได้นะ
เออคือว่าฉันก็ไม่อยากรบกวนพี่หรอกนะคะ แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆ
มีเรื่องอะไรเนี่ยเล่ามาสิ
พอดีฉันเพิ่งเอาเงินไปรักษาแม่ เงินก็เลยไม่พอจ่ายค่าห้อง ฉันก็เลยอยากจะขอยืมเงินพี่หน่อยอะค่ะ
นึกว่าเรื่องอะไร แล้วค่าห้องเดือนนี้เท่าไหร่ล่ะ
6,500ค่ะ
อ่ะใส่เลขบัญชีมา
นี่ค่ะ
โอเค โอนให้เรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณนะคะพี่ เอ้ย ที่รักเนี่ยน่ารักที่สุดเลย งั้นเรามาต่อกันอีกสักยกดีกว่านะคะ
หือ ทำไมเด็กแกมันแรงจังเลยอะเจอกันวันแรกก็สปาเล่เย่ๆกันแล้วเหรอ ฉันอยากรู้จังเลยอะว่าอีเด็กนั่นน่ะมันชอบส่วนไหนในตัวแกอะ
ถ้ามึงอยากรู้นะ มึงก็ถามเจ้าตัวเองก็แล้วกันมานู่นแล้วน่ะ
ที่รักมาแล้วค่ะรอเขานานไหม
นานจนใจจะขาดเลยอ่ะ
เลิกเล่นได้แล้วเกรงใจพี่เขาบ้างสิคะ
จะเกรงใจทำไมไอ้ก๊อฟเป็นเพื่อนพี่เอง
โอ้ยมันหน้ามันโหนกจังเลยนะคะ รู้แล้วค่ะว่าข้าวใหม่ปลามันแต่ก็ไม่ต้องจะจ้องกินกันตลอดเวลาแบบนี้ก็ได้มั้งคะเกรงใจคนโสดแบบก๊อปกี้บ้างค่ะ
เออ ตัวเองมีอะไรจะเสนอเพื่อนเขาไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่ คืออย่างนี้ค่ะพี่กอบกี้พอดีว่าพลอยกับเพื่อนอะหุ้นกันทำธุรกิจออนไลน์อยู่ตัวหนึ่งตอนเนี้ยกำลังหาหุ้นส่วนเพิ่มเพื่อขยายตลาดอะค่ะ พี่กอบกี้ลองดูก่อนก็ได้นะคะ
จ้าจ้าพี่ขอดูก่อนนะ
พี่กอบกี้คะแบรนด์เนี่ยให้ผลตอบแทนดีมากเลยนะคะพี่แค่ลงเงินอย่างเดียวไม่ต้องขายไม่ต้องทำการตลาดหรือไม่ต้องหาลูกค้าเลยเลยนะคะบริษัทจัดการให้หมดเลย พี่กอบกี้ก็แค่นั่งสวยๆรอรับเงินปันผลของบริษัททุกๆ15วันก็พอค่ะ แถมครบ1ปีบริษัทมีโบนัสให้ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดพี่ทำไปแล้วพี่เกิดไม่พอใจพี่อยากจะถอนหุ้นคืนเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะบริษัทจะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะ
มีงานอะไรแบบนี้ด้วยเหรอคะทำไมมันดูสบายจังเลยอะ
อันนี้เรื่องจริงเว้ย กู confirm ได้ กูเพิ่งลงเงินไป200,000แค่2 อาทิตย์อ่ะกูก็ได้กลับคืนมาเป็นหมื่นเลยนะเว้ย
อีวา200,000มันเยอะมากเลยนะมึง
ถ้าพี่กอบกี้ไม่สะดวกชำระเป็นก้อนสามารถผ่อนชำระค่าหุ้นเป็นรายเดือนได้นะคะ พี่กอบกี้ไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวสักครู่นะคะ
อีวา ฉันว่าแฟนแกกลิ่นแปลกๆว่ะ
ทำไมวะ น้องเขาฉีดน้ำหอมมากไปเหรอ
น้ำหอมบ้าเลยล่ะฉันหมายถึงพฤติกรรมค่ะพฤติกรรมแปลกๆอะค่ะ
พฤติกรรม แล้วมันแปลกตรงไหนวะ
ก็ฟังจากที่แกเล่ามากับที่ไอเด็กนั่นชวนฉันทำธุรกิจอะไรเนี่ยฉันว่าเด็กนั่นน่ะไม่ได้รักแกจริงหรอก
เอาเฮ้ย ทำไมมึงพูดอย่างนี้วะถ้ามึงไม่สนใจเนี่ยมึงก็บอกกันดีๆก็ได้นี่หว่าทำไมมึงต้องว่าแฟนกูด้วย นี่มึงอิจฉาที่กูมีแฟนทั้งเด็กทั้งสวยกว่าดิ
อีวา ฉันจะไปฉาแกทำขี้เกลืออะไรล่ะคะฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงนะ โอ้ยแกลองคิดดูสิ ทุกอย่างมันไวไปหมดเลยแก จู่ๆนางก็ทักเข้ามาหาแถมตอนออกเดทกันครั้งแรกนางก็ยังเป็นฝ่ายรุกแกอีกอะอะไรมันจะโบ๊ะบ้าขนาดนั้นคนดีๆที่ไหนเขาจะใส่อะไรกันไวขนาดนั้นล่ะคะ
แล้วมันแปลกตรงไหนวะ กูก็หน้าตาดีในระดับหนึ่ง ฐานะกูก็มั่นคงหนี้สินกูก็ไม่มี
อีวา ทำไมมึงโง่แบบนี้วะเนี่ย มึงนี่หลงหมีจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเลยนะ มานี่ ที่นางเข้ามาหาแกเพราะนางหวังผลประโยชน์ต่างหากนะคะ ถ้าให้ฉันเดา นางไม่ได้เอาเงินแกไปลงทุนอย่างเดียวหรอก นางก็ต้องขอแกซื้อนู่นซื้อนี่ใช่ไหมล่ะ
มึงไม่ต้องพูดแล้วกูไม่อยากฟัง
อีวา มึงเชื่อกูซิว่าไอ้เด็กมันไว้ใจไม่ได้
กูบอกให้พอไง
ที่รักเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เรากลับกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิคะที่รักมีเรื่องอะไรกันแล้วเรื่องหุ้นฉันล่ะพี่ก๊อกกี้สนใจไหมคะ
ไว้ก็คุยทีหลัง
ทำไงกับมันดีวะเนี่ย
อีกอบกี้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคนเห่ยๆอย่างวาจะมีแฟนแล้ว ฉันว่าอีเด็กนั่นอะ ต้องทำของใส่วาแน่เลยแกว่าปะ
นี่แกอย่าพูดถึงมันได้ไหมเนี่ยฮะพูดแล้วฉันอารมณ์ขึ้น
ก็ฉันเป็นห่วงมันนี่หว่า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงอย่างที่แกพูดจะปล่อยให้วาโดนหลอกได้ไง
โอ๊ยอะไรอะไรก็วา ถ้าแกเป็นห่วงมากนะแกก็ไปบอกมันเองเลยไปถ้ามันด่าว่าเสือกโทษฉันไม่ได้นะคะ นั่นมันเด็กไอ้วานี่หว่า
คนนั้นเหรอ
แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะฉันไม่รู้จักนะ
ทำไม สองคนนั้นดูกระหนุ่งกระหนิงเหมือนคนเป็นแฟนกันเลยอะ เฮ้ย
ได้
อีกาไปไหนอะรอด้วยสิ
ที่รัก ตอนนี้เราขายแค่2-3 แสนเราก็จะทำยอดได้ตามเป้าแล้วนะ
ฉันรู้แล้วค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังตามตื้อไอ้เพื่อนหน้าจิ้งเหลนนั่นอยู่ เสียดายที่มันเป็นตุ๊ด ไม่งั้นนะ เสร็จฉันเหมือนไอ้หน้าจิ้งเหลนหน้าโง่นั่นแล้ว
ผมรู้ ว่าทุกอย่างที่คุณทำไปอ่ะก็เพื่อเราสองคนเพื่ออนาคตของเราผมสัญญาว่าผมจะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆรถหรูๆให้คุณขับสักคันสองคันดีไหม
คุณสัญญาแล้วนะ
จ้ะคุณรีบไปเถอะเดี๋ยวจิ้นเลยนะมันจะสงสัยเอา
โอเค ถ่ายเลยถ่ายเลย
ทำไงดีอะแก พวกมันรวมหัวกันหลอยวายอย่างที่แกพูดจริงๆด้วย
จะทำไงได้ล่ะคะเราก็ตามไปตบดึงสติเพื่อนเราสิคะ
ไป
มึงมาทำไม
โอ๊ยอย่าสำคัญตัวผิดนักเลยค่ะฉันก็ไม่ได้อยากจะมานักหรอก
พอหยุดกัดกันได้ไหมทั้งสองคนเลย ก๊อฟ มีอะไรจะบอกไอ้วาก็บอกไปสิ
มีอะไรก็ว่ามาเลย
เร็วๆ
ดูนี่
ดูอะไร ไม่จริงอ่ะ พลอยเขาไม่มีวันทำกับกูงั้นหรอก
วา ทำใจไว้ดีๆนะ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แล้วอะ
อีวาคะตาสว่างสักทีเถอะค่ะหลักฐานคาตาซะขนาดนี้มึงยังจะไปเสียดายผู้หญิงแบบนั้นอีกเหรอวะ
ใช่วา รู้ตอนนี้ดีกว่าโดนเขาหลอกจนหมดตัวนะ
แต่ว่ากูรักเขาจริงๆนะเว้ย
มึงมานี่มึงมานี่ รักเหรอ มึงไม่ได้รักมันหรอกก็เพราะมึงมันนกมาตลอดไงพอมีคนแกล้งมาทำดีด้วยมึงก็เลยหัวอ่อนเขาพูดอะไรมึงก็เชื่อ ฟังนะ เนี่ยพวกฉันเป็นห่วงแกนะเว้ย ถ้าแกมีความรักจริงๆเฮ้ยฉันหมายถึงว่าแกมีความรักดีๆจริงๆสักทีอ่ะพวกฉันก็พร้อมจะสนับสนุนแต่อีเด็กนี่มัน18มงกุฎและแกจะยอมให้เด็กนี่ใช้ความรักของแกเป็นเครื่องมือในการหาเงินหรือไงฮะ
แล้วกูควรทำไงดีวะ
ฉันว่า แกไม่ใช่เหยื่อรายแรกของมันหรอกมันต้องมีผู้ชายอีกหลายคนที่โดนอีเด็กนี่หลอก แล้วแกมีพวกเอกสารการลงทุน กับพวกเอกสารการโอนเงินอะไรนี้อยู่ไหม
มีครบทุกอย่างเลย
ดีเลย เราจะได้เอาคืนอีเด็กนั่นอย่างสาสม
ยังไงแก
สวัสดีค่ะ พี่วาบอกว่าพี่กอบกี้สนใจจะลงทุนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่มานั่งคิดดูดีๆแล้วพี่ก็ กลัวจะพลาดโอกาสนะคะ ถ้าเอาเงินไปฝากธนาคารมันก็ได้ดอกเบี้ยแค่นิดเดียว สู้เอาเงินลงทุนกับน้องพลอยดีกว่า จะได้นอนกินกำไรสบายๆ
ใช่ค่ะ พี่กอบกี้คิดถูกแล้วล่ะค่ะ
พลอย ไอ้ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
หายแล้ว มาได้ไงวะเนี่ย
พลอย ผู้ชายคนนี้คือใครอ่ะ
เออ
จะใครล่ะกูว่าผัวมันไง หลอกเงินกูไปเป็นล้าน แล้วยังจะกล้านอกใจกูอีกเหรอ
ใจเย็นก่อนนะคะเสี่ย นี่เพื่อนร่วมงานของหนูเองค่ะ
ผมว่าเราสองคนถูกผู้หญิงคนนี้หลอกแล้วแหละ
ฮะ พวกน้องก็ถูกให้มันหลอกให้ลงทุนเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะเสียขา อีชะนีเนี่ยมัน18มงกุฎค่ะ มันรวมหัวกับผัวตัวจริงหลอกเอาเงินพวกเราค่ะ
ไม่จริงนะคะเสี่ย อย่าไปฟังที่มันพูด หนูรักเสี่ยแค่คนเดียวนะคะ
บูชิต อุปปากหัวหน้าผมไปเถอะ คุณตำรวจครับ ช่วยมาจับอีหมวยลงโลกนี้ไปเลย
ปล่อยนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด จับฉันทำไมเนี่ย
โอ๊ย เลิกตอแหลสักทีเถอะค่ะ หลักฐานเพียบขนาดนี้ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดหรอกค่ะ
มีผู้เสียหายมากกว่า10รายเข้าแจ้งความว่าถูกคุณฉ้อโกง รบกวนคุณไปโรงพักกับผมด้วยครับ
ไม่ไป
แล้วก็รบกวนเชิญพวกคุณทุกคนไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักด้วยครับ
ได้เลยค่ะคุณตำรวจ เดี๋ยวพวกฉันจะรีบไปเลยนะคะ
โอ๊ย วางไว้ก่อนอะ
ขอบคุณพวกน้องมากนะ ถ้าไม่ได้พวกน้องโพสแฉอีหมวยนี่ พี่ก็คงโดนหลอกมาตลอดแล้ว
คนเลวแบบนี้สมควรได้รับกรรม เชิญไปนอนกินข้าวแดงในคุกให้สบายใจเลยค่ะ อีวา นี่แกเป็นไรเนี่ย จะเสียใจทำไม ผู้หญิงดีๆก็มีอีกตั้งเยอะแยะ
โอ้ ขอเวลาทำใจหน่อยดิวะ นั่นเป็นผู้หญิงคนแรกที่เปิด กูเลยนะเว้ย
เอานะ ก็ดีขึ้นเองแหละแก เออ ฉันมีผู้หญิงคนหนึ่งแนะนำให้แกรู้จักเอาปะ
จริงเหรอ
ใครวะ สวยปะ อยากรู้ก็หลับตาสิคะ
ว่าจ๋าเขาเองจ้า
เจี๊ยหยุดหยุดทิ้ง มีพระนะเว้ย
สวยซะอย่างพาไม่กลัว กลัวไม่มีผัวจ้า
ไม่เอาทิ้งอย่าเล่นนี่เดี๋ยวผีพา
สาธุขอให้มันสองคนได้กันทีเถอะ
น้องน้องไม่ต้องกลัวพี่หรอก
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
น้อง น้องจะหนีพี่ทำไมเดี๋ยวก็เจ็บตัวอีกหรอก
อย่าเข้ามาในโรคจิต
ใจเย็นนะครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับคุณ
พี่คะ ช่วยด้วยค่ะ ไอ้โรคจิตเนี่ย มันจะทำไม่ดีไม่ร้ายฉันค่ะ
นี่ไอ้โรคจิต มึงกล้าคิดวิปริตกับผู้หญิงก็มาแสกๆเลยเหรอวะ
ไอ้ชั่วเอ้ย เนื้อตัวก็สกปรกโสโครกจิตใจยังต่ำตมรังแกคนไม่มีทางสู้อีกอะ
ไม่ใช่นะครับฟังผมก่อน พวกพี่เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว
ฮัลโหลค่ะ เบอร์คุณฝ่าเหรอคะ มีค่ะ สักครู่นะคะคุณถิง เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันส่งให้ทางไลน์นะคะ 5 โมงเย็นแล้วเหรอเนี่ย รีบกลับดีกว่าเดี๋ยวรถติด
น้องครับน้องทำกระเป๋าตังค์ตก น้องน้อง น้อง น้องหยุด น้อง น้อง
โอ๊ย ถอยไปนะ แกต้องการอะไรอ่ะ อย่าเข้ามานะ แกเป็นใครอ่ะ
ผมไม่ใช่โรคจิตนะครับ ผมจะเอากระเป๋าตังค์มาคืนน้องเขาต่างหาก
กระเป๋าตังค์ฉันจริงๆด้วย
คุณลองเช็คดูสิว่ามีของอะไรหายหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะพี่ ของอยู่ครบ แล้วเมื่อกี้ คุณจะทำอะไรฉัน คิดจะลวนลามฉันเหรอ
ใช่ ผมเห็นเต็มสองตาว่าคุณกำลังจะแตะอ่างน้องเขาอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมจะเอากระเป๋าตังค์มาคืนต่างหาก แต่น้องเขาก็เอาแต่วิ่งหนีผม ผมเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหยุด
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่ถึงจะหวังดีแค่ไหนคุณก็ไม่ควรไปทำกับน้องเขาแบบนั้น อยู่ดีๆจะเข้าไปถึงเนื้อถึงตัวผู้หญิงเขาก็กลัวดิ
ผมต้องขอโทษน้องด้วยนะครับ ที่ทำให้เข้าใจผิด ผมอาจจะลืมไปหน่อย แต่ว่า ผมไม่ได้คิดที่จะลวนลามน้องเลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะ ฉันไม่จะทำอะไรพี่ แค่จะขอดูแผลเฉยๆอะค่ะ ฉันขอโทษนะคะ ที่เมื่อกี้ฉันพูดอย่างนั้นกับพี่ไป ฉันไม่ตั้งใจจะดูถูกพี่นะคะ ฉันแค่กลัวค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมชินกับการโดนดูถูกแล้ว คงไม่มีใครอยาก มายุ่งกับคนเก็บขยะแบบผมหรอก
มันก็ไม่จริงเสมอไปหรอกครับ คนเราแค่มักจะกลัว แล้วก็อคติกับรูปลักษณ์ภายนอกอย่างที่เห็น แต่มันก็มีคนอีกตั้งมากมายนะครับ ที่ไม่ได้เป็นแบบนี้ ดูอย่างน้องคนนี้สิครับ ตอนแรกเขาแค่เข้าใจผิด แต่พอเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร เขาก็ไม่เคยเลือกปฏิบัติกับนายเลย
ใช่ค่ะ ฉันต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ถ้าไม่ได้พี่ช่วยไว้อะกระเป๋าตังค์ฉันก็คงหายไปแล้วอะ
ขอบคุณพี่กับเฮียมากเลยนะครับ
ดูท่านายยังไม่ได้กินอะไรแต่เช้าสินะ เอางี้ไปกินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ถือว่าเป็นคำขอบคุณจากฉันด้วย แล้วก็ ต้องขอโทษพี่ด้วยนะคะ
จะดีเหรอครับ ขืนให้ผมไปนั่งกินข้าวด้วย คนคงมองกันทั้งตลาดแน่ๆเลย
นายจะคิดมากทำไม เขาเป็นคนเลี้ยง เราคนกันเอง ไม่ใช่คนอื่นไกลสักหน่อย
ใช่ใช่ไม่เห็นต้องไปสนใจสายตาชาวบ้านเขาเลย เธอน่ะ ไปกินข้าวกันเถอะไป